อ่าเห็ด อ่าเห็ดเหลืองเห็ดมันปูอะไรจ้ะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆนี่มันเห็ดหรือว่าขนมปังจ้า
แต่เขาจะเรียก
เพื่อน โอ้ยใหญ่มากเลย มันใหญ่ขนาดนี้ เนาะ ดอกหนึ่งก็ยังดีนะนี่ งามเลยเนาะ งามงามดอกเดียวอุ้ยตาย เพื่อนๆเราเหยียบเห็ดนะ เราไม่เห็นเราขอโทษจริงๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราเหยียบเห็ด <laughs> เธอเธอเหยียบสปุ่นเลย เธอเหยียบเห็ดป่นหมดเลย <laughs> คันทะเลวนะเพื่อนๆนะ ไม่ใช่คันทะเลวเหลืองนะแต่ว่าเป็นเบี้ยคันทะเลว ตรงนี้ มันเคยขึ้นประจำเลย แต่ว่าเราไม่ได้เดินเข้ามาว่าเราคิดว่าไม่มีเห็ดล่ะ เพื่อนเห็นไหมคะ นี่ นี่จะดึงให้ดูนะ นี่ เบี้ยคันทะเลวมันจะออกหัวขาวๆเงี้ยจะหัวสว่างสว่าง เนี่ยข้างล่างเนี่ยใต้มันจะขาวอ้วนด้วยนะ อืม อืมนี่ดอก และที่สำคัญเจอดอกใหญ่ๆที่บานแล้วเราไม่ได้มาไงเราไม่ได้แวะเข้ามาเสียดายมากเลยเพื่อนๆเขาบานจนนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จนแบบรอเธอไม่ไหวอ่ะ เนี่ยเพื่อนมาดูดินี่ บานจน รอเธอไม่ไหว ดูดิ เนี่ยมันใช่เลยเนี่ย เนี่ย เสียดายมากเลยจ้ะเพื่อนๆบานจนทากอิ่มเลยอะทากบอกว่าฉันอิ่มแล้วเธอเอาไปได้เลย <laughs> เธอเอาไปซะฉันอิ่มแล้วว่ะ <laughs> ดูดิ บานบานจนอิ่มแบบเอาไปเหอะฉันไม่เอาแล้วอ่ะแด เพื่อนดูนี่ มันแบบ มันจนแบบ <laughs> เห็นไหมคะ เพื่อนอีกนะ มันบานจนแบบว่า นะ จะบายบายแล้วอะจ้ะ ขามยังกินได้นะเราเอา เราเอาแหละด้วยความที่แบบแห้งแล้งเนาะ วันนั้นฝนมันตกมาห้านาทีเราไม่รู้มันตกถึงนี่ด้วยเนาะ เพื่อนดูดีเยอะอยู่นะ เนี่ย เยอะนะ เยอะทีเดียวแหละ สำหรับเรานะ เดี๋ยวเราเอามีด ชุบขาตัวดอกนี้หน่อยนะ อืม ก็อันนี้หน่อย อืม แต่ไม่ต้องเอาไปโอ้ยอันนี้ด้วย เอามีดตัดขาตรงนี้หน่อย จ้ะ เก็บเห็ดมือเดียวนะ ก็จะทุลักทุเลหน่อยจ้ะ อืมใช้ได้เลย เนี่ยแป๊บเดียวเพื่อนดูดิ เนาะ เสียดายจังเลยอะเราไม่ได้แวะมา มามาดูเห็ด ตรงนี้นะ <coughs> ฝนตกห้านาทีเมื่อสองสามวันก่อนนะ ลุงบอกตอนเราไปทำงานนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะเพื่อน แต่เรากลับมาเราเห็นเนี่ยเพื่อนเราไม่ได้มาหลายวันเลยเราไม่สบายเนาะ เห็นปะคะ นี่ เก็บ เบาเวงเลยอันนี้เขาเรียกว่าเบลียคันทาเรลนะจ๊ะ มันพี่น้องตระกูลเดียวกับ คันทาเรลกึนคันทาเรลอะจ๊ะ ตระกูลเดียวกันจ้ะ เขาจะขาอ้วนมากอะนะ นะ แล้วหัวเขาจะขาวๆจ้ะ เพื่อน เดี๋ยวดอกเล็กๆเราจะเอาไว้ก่อนเนาะ ดอกนี้นะ นี่นะ เก็บ นี่เอาดอกนี้ไป เห็นไหม ดอกงามเลยมันจะหัวขาวๆนะจ๊ะเพื่อนๆขาอ้วนๆจะมองยากอยู่นะมันสีเดียวกับใบไม้เลยอะ เพื่อนๆเห็นไหม เก็บในกล้องนะ ก็ได้กินจากตรงนี้แหละจ้ะเพื่อนๆนี่ เขาไม่คิดหรอกว่ามันจะมีเห็ดอะจ้ะ ป่องไว้ก่อนเนาะ นี่อีกดอกนะเพื่อนวะ โดนกินไปบ้างแล้ว แล้วก็ดอกนี้นะ คนก็เริ่มสงสัยเราแล้วละขับรถผ่านเราก็ ว่าเฮ้ยเรามาทำอะไรตรงนี้มา นี่นะเพื่อนนะ นี่อีกนะเดี๋ยวก่อนนะ เห็นอยู่นะให้เล็กไปเดี๋ยวเราเอาไว้ก่อน เล็กมากเราเอาไว้นี่จ้ะ แห้งๆนี่แหละจ้ะ เอาไปคั่วเนยกิน นี่ใช้ได้แล้วนะ ดอกขนาดนี้ก็กินได้แล้วล่ะ เมื่อกี้เจอกวางวิ่งไปสองตัวตัวผู้กับตัวเมียนะ ข้างหลังเรานี่แหละ เขาเห็นเราแหละ เขากลัว แล้วเราก็กลัวเขาเหมือนกันนะ <laughs> เพราะเรา มันปกติมันไม่มีใครไง เราก็คิดว่าเฮ้ยคนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะไม่ค่อยมีเวลามา เดี๋ยวจะทำงานแล้วจ้าเพื่อนๆ เห็นปะ ไม่ได้นะ ตัดขาทิ้งหน่อย ลมเย็นดีอ่ะเพื่อน ลมเย็นเย็น พัดเย็นสบาย นี่อันนี้นี่ อันนี้ออกหน่อย อืม เรียกคันทะเลวนะจ๊ะ รสชาติอร่อย ถ้าเป็นกลืนคันทะเลวมันก็จะเหลืองอ้อยเลยนะ อืม เนี่ยแป๊บเดียว นี่มีอีกนะนี่เพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวจะเก็บแล้ว มาเลยจ้ะ กดกดนี่จ้ะเพื่อนๆเห็นปะ โอ้เห็นไหมหนอน หนอนเร็วมากเลยจ้ะ เดี๋ยวต้องลองดูว่าใช้ได้ไหม อันนี้มันเล็กไปไหม เดี๋ยวไว้มันโตหน่อยเนาะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไงายหลัง นี่จ้ะ นี่จ้ะ เห็นไหมเอ่ย อ๋ออันนี้ด้วยเอาไปด้วยนะ นะ เดี๋ยวมันจะเหลืองๆใต้ดอกเห็นไหม หลังคามันจะเป็นขาวๆ นี่จ้ะ เพื่อนดูที่เราเว้นไว้ดิ เต็มเลยอะ เพื่อนดูดิ เนี่ย เห็นปะโอ้โห นี่ เพื่อน แล้วเนาะ ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวคนเขาก็มาเก็บนะ หนอนเนี่ยหนอนมากินก่อนเลยเพื่อนๆ ถ้าไม่เก็บไม่ได้ รีบเก็บเลยเพื่อน รถก็มองมอง ดิ เก็บไปมือไม้สั่นไปนะ หนอนน้องกินเร็วมากเลยนะ เจาะตรงขาเลยเพื่อน ดู โอ้ เพื่อนดูโอ้ย ดูดิ นี่นะจ๊ะ ดอกอุ้ย มันมัน เล็กไปเอาไว้ก่อน มันก็เล็กนะ เราจะเอาไว้ก่อน นะ เพื่อนนี่ดอกนี้นี่ เห็นไหม กลัวกลัวตรงนี้นะ เพื่อนดู นี่ โอ้ย ดูดิ นี่ นี่ไหม นี่นี่นี่ เพื่อน ดอกขนาดนี้มันกำลังกินนะ ปิดก่อน เพื่อนๆ ถ้ารอบานอาจจะไม่ได้กินนะ อาจจะมีคนมาเอา นี่จ้ะ มีอีกนะคิดว่านะ นี่เพื่อนๆ นี่ดอก นี่เดี๋ยวดอกเล็กไปอันนี้เอาไว้ก่อน คนเริ่มสงสัยละ เรามานั่งทำอะไรตรงนี้ บ่อยมาก เพื่อนดู ดูสิเห็นไหม เพื่อนเห็นเห็ดไหม นี่ เราจะดึงเห็ดขึ้นมาให้ดูกันนะมองไม่เห็นนะใบไม้บัง นี่เพื่อนๆ นั่นเองนั่นเอง นี่เพื่อนนี่ นี่ดอกนะ งามเลย นี่จ้าเพื่อนๆนี่ นี่นะมองไม่เห็นนะเดี๋ยวจะดึงมาให้ดูเลย โอ้โหเพื่อนๆดู นี่นี่สองดอกกันเนี่ย ดูดิ โอ้ย นี่ไหม เพื่อนดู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 เลย โอ้ เห็ดเลยนี่ โอ้โห เห็ดหรือนี่เธอ ดอกใหญ่จริงๆเลยนะ งามงามจ้ะ มาเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ เห็นปะ นี่ อุ้ยนี่ซ่อนอยู่ใต้นี้เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นนะ เราต้องรีบเก็บจ้ะ เดี๋ยวคนมา เพื่อนๆดู ดูดิ เพื่อนๆดู โอ้ย มันดูสิ โอ้ยใหญ่มากเลย มันใหญ่ขนาดนี้ เลยเห็ดหรือขนมปังจ้ะนี่ อู้ดูสิถ้าช้าดูดิ พญา ท่านพญา ท่านไวเหลือเกิน อืม แบ่งกันกินนะ อืม อืม นี่ดอกนะอู้ ดอกเบลอเลย เพื่อนๆ มันสีเดียวกันนะมันมองแทบไม่เห็นเลยจ้ะเพื่อนๆเอ้ย เนี่ย <laughs> นี่ งามงาม เราจะกลับแล้วล่ะ สีเดียวกันหมดเลยครับมีไหมเนี่ย โชว์ตัวเด้ <laughs> เกือบไม่ได้ไปด้วยกันเลยในของอร่อย เรียก chanterelle นะจ๊ะหัวเขาจะออกขาวๆถ้ากลืน chanterelle ก็จะเออกลืนทั้งบนทั้งล่างอะนะ แต่เป็นตระกูลเดียวกันจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนดอกใหญ่ไหม เป็นเป็นเห็ดตระกูลเดียวกับ chanterelle นะจ๊ะเพื่อนๆเห็ดมันปูเหมือนกันจ้ะ อันนี้ก็ความอร่อยห้าดาวนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจ้า จ้าเพื่อนๆอันนี้เอามาให้ดูนิดนึงนะจ๊ะจริงๆแล้วมันได้มาเยอะอยู่จ้ะได้เยอะเลยรอบนี้ไม่เคยเก็บเห็ดได้เยอะขนาดนี้เลยจ้ะ เนี่ยเพื่อนดอกใหญ่ไหมข้างล่างจะเป็นดอกเล็กๆนะเห็นปะ ดอกไม่เล็กมากนะเราดอกเล็กมากเราทิ้งไว้เลยจ้ะเราไว้ให้เขาโต เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเก็บใหม่จ้ะเพื่อนๆ ดีใจเลยจ้ะเพื่อนๆเอ้ย ไม่คิดเลยว่าจะได้เห็ดนะ บังเอิญมากเลยจ้ะ ดีใจแหละ